สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมใครก็ตามนะครับที่อยากจะเล่นสไนเปอร์กระบอกนี้ผมบอกอย่างเดียวเลยว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยหนีไปนะครับเพราะว่าแม่งเล่นโคตรยากเลยครับท่านผู้ชม Very good ครับผมนี่เล็งรอไว้เป็นที่เรียบร้อยละ กระสุนปืนไม่ต้องเต็มก็ได้ครับ โอ้โหเซิร์ฟพังว่ะท่านผู้ชม อะไรวะเฮ้ยผมยิงคนนั้นคนเดียวนี่โคตรนานเลยนะเว้ยแม่งเอ้ยมันเป็นที่เซิร์ฟหรือว่ามันเป็นที่อะไรครับเนี่ย
Special point.
มองกำแพงเอาไว้ครับ
Special point.
เฮ้ย
Special point.
กระสุนปืนผมมันเขได้ยังไงวะเนี่ย นึกว่าจะยิงเขาไม่ตายแล้วซะอีกครับก่อนหน้านี้ผมใส่เต็มแม็กตั้งหลายรอบ ศัตรูเขาลัดคิวผมอย่างนี้ได้ยังไงวะเนี่ยรับไม่ได้ครับ
Special point.
ผมโดนเขาด่าหลายรอบจังเลย ขอแค่เลือดไม่ลดก็พอใจแล้วครับ อยู่ไหนกันอีก ศัตรูเขาลัดคิวผมอีกแล้วว่ะท่านผู้ชมรับไม่ได้ครับ นี่เป็นยังไงล่ะ เอ้ยเขาน่าจะงงอยู่ครับว่าเขาโดนยิงได้จากทางไหนบ้าง กำลังจะบอกเลยว่าศัตรูอยู่ขวามือผมครับ เอ้าเวนแม่งเอ้ยปัญหาบั๊กเนี่ยมีเยอะชิบเป่งเลยครับ ไม่ต้องไปฟันเขาเองก็เจ็บผมอยู่เหมือนกัน What?
งงนี่มึงก็งงอะติ
ตายแล้ว ศัตรูเขากระโดดเยอะจังเลยวะเฮ้ย โกดังผมมีด้วยท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว ในที่สุดก็ยิงโดนก้นเขาสักทีหนึ่ง โกดังเนี่ยอยากจะเกิดกันหรือเปล่าเฮ้อ อย่าหันหลังให้ศัตรูแม่สาวน้อย สวยพี่สวยกำลังรออยู่เลยครับ โอ้โห ไอ้โบ๊ทกระโดดมาเพื่อโดนแสงชัดๆเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย ให้ตายเถอะสหาย จะมีคนฟรีหรือเปล่า ผมมาเอาก่อนเลยครับ นี่แล้วผมได้ไง เอาดิ เอาดิ ใครเร็วกว่าก็ได้ไปครับ จังหวะนี้ไม่สนใจแล้วครับ วิ่งเข้าหาปืนกลอย่างเดียวเลย เพราะผมมีเดสไง เดี๋ยวผมติดแสงจากทางยาวครับ เมื่อกี้ยาวผมเห็นเพิ่มอยู่1คนด้วยนะครับน่า
Special point.
นี่ถ้าเกิดเองถอยไปเนี่ยเองก็รอดแล้วนะครับสหาย เอ้ยศัตรูไม่โดนระเบิดผมอ่ะ
Grenade.
Nice.
ผมเล่นอย่างนี้เนี่ยผมรู้สึกคุ้มแล้วนะเว้ยเพราะตอนนี้ผมยังไม่ตายเลยครับ ระวังระเบิดเอาไว้ก่อนก็พอครับ
Headshot.
ลงล็อกพอดีเป๊ะเลยครับขอบคุณมากสหาย
Special point.
เองจะทำอะไรเพื่อนผมล่ะครับเฮ้อ เสียงเท้ามงมาครับท่านผู้ชม โอเคอย่างน้อยผมก็ยิงเจ็บไว้แล้ว1คนครับ
Special kill.
โอ้โห รอดตายมาได้นี่ก็ดีใจอยู่หรอกนะครับแต่เอ็งเอาผมเกือบตายเลยเหรอวะเพื่อน เดี๋ยวนะครับ โอ้ย สวยมากเลยครับแม่สาวน้อย ให้ตายเถอะ เรียบร้อยครับแม่สาวน้อย เอ็งคิดที่จะเล่นตุกติกกับผมอย่างนั้นเหรอครับเฮ้อ
Grenade. Double kill. Double kill. Multi-kill. Grenade.
อยู่
Double kill. ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ